สวัสดีครับ ผม This is a Toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Dragoon V ทู ครับ ได้แกะสักทีนะครับ ดองเอาไว้หลายวันแล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้า Dragoon V ทู นะครับ ซึ่งหน้ากล่องตัวเนี้ยเป็น Random Booster ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ผมตอนเนี้ยวันเนี้ยมันเข้าไทยมานานแล้ว แต่ว่าผมอะซื้อมาจาก ร้านพี่ที่ผมซื้อบ่อยๆนะครับ เขาก็จะสุ่มมาให้เลยนะครับผม เออ แล้วก็ในกล่อง Random Booster ยี่สิบห้า เนี่ย จะมีตัวเดียวที่ผมคิดว่าจะไม่ซื้อก็คือตัวนี้นะครับ ตัว ฮิวเคอร์เบกสี น้ำเงินม่วงเนี่ยคงไม่ได้ซื้อนะครับ ก็จะเหลือตัวนี้ตัวเดียวที่ผมยังไม่มีนะ แล้วก็ จะซื้อเร็วๆนี้แหละ รออาจจะเป็นเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปหรือ หรือถ้ายังมันหาของไม่ได้ก็ ก็ ก็ซวยไป แต่คือตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ตัว Hollow Deciser ถ้าใครยังไม่ดูก็จิ้มตรงนี้ไปดูได้นะครับ เบลไวเวิร์นผมได้เป็นมือสองมา แล้วก็ตัว ไซโครนันลุกผมก็ได้เป็นมือสองมาเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของ Random Booster ยี่สิบห้า นะ อืม นี่ นะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ แกะเลย แกะเลย ชึบ นี่ออกมาแล้วนะครับ โอ้ สติกเกอร์ สวยเหมือนตอนไอ้นี่เลยอะ คือรู้สึกประทับใจสติกเกอร์ของการ Reproduct พวก Beyblade ภาคบาคุเทนมากๆนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์มันจะสวยมากๆนะครับผม เอาออกมาสิ สอง สาม แล้วก็ ทำไมมันมีสี่ชิ้นล่ะ แปลกใจ อืมอืมอืม อ่า ออกมาสี่ นี่นะครับ สี่ชิ้นที่ ที่เป็นของในกล่องนะครับผม แล้วก็มีคู่มือ เดี๋ยวผมไปแกะให้ดูนะครับ ชิ้นแรกที่แกะออกมานะครับ ก็จะเป็นเรเยอร์นั่นเองนะครับผม สีขาวสวยขาวแบบขาวจั๊วะเลยนะครับผม อ่ะ อ่า ก็เหมือนความรู้สึกเดียวกับตัวที่ผมแกะ Dancer V ทู นะครับ เพราะจะเป็นสีน้ำเงินล้วนๆ โล่งๆแบบนี้เลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรเยอร์เขานะครับ ส่วนต่อมาก็จะมีอันนี้นะครับ เป็นเหล็กเวลนั่นเองนะครับ ดับเบิลยู เอช นะ เหล็กเวลนะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็คือชิ้นนี้นะครับ เป็น Exceed Dash นะครับผม แข็งมากนะครับ Exceed ตัวนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เขาให้มานะครับ ผมยังงงอยู่ว่ามันเอาไปทำอะไรนะ ก็คือ อาร์ม หก นะครับผม อาร์ม หก มันเป็น อาร์ม อาร์ม หก นี่มันเป็นอันเดียวกับ อ่า แร็กนารุกใช่ไหมครับ หรือมันเอาไปใส่กับแร็กนารุก อืม เดี๋ยวผมไปลองใส่ดูแล้วกันนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนสี่ส่วนนะ อ่า ชิ้นส่วนสามชิ้น กับ part เสริมหนึ่งชิ้นนะครับ ที่มีมาในกล่องนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปติดสติกเกอร์แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูกับของเก่าเนี่ยนะครับ ว่ามันเหมือนตรงไหนหรือมันต่างตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น layer ของเก่านะครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นชัดๆเลยก็คือระดับความสูงนะครับผม ตัว Burst เนี่ยจะหนากว่าตัวภาคเก่าเยอะนะครับ นี่เห็นไหม หนากว่ากันเยอะมากๆเลยนะครับผม ประมาณมิลนึงได้ครับ แล้วก็ ตรงนี้แค่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเหมือนแค่ล้อเลียนเฉยๆว่ามีเหล็กไง แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเกลี้ยงๆไปเลยนะ ตรงเบชิปอะครับ เห็นไหมเอ่ย อืม detail เก็บมาค่อนข้างดีครับ สวยเลย ผมชอบมากๆนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายมังกรฟ้าสายดากูนเนี่ย ตัวเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าคนมีคนลังเลไหม เหมือนผมตอนแรกผมก็ลังเลว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องมีให้ได้นะครับ อืม สวยมากๆ เรามาดูชิ้นส่วนต่อไปดีกว่านะครับ ส่วนต่อไปผมขอยกมาหมดเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นการทำล้อเลียนกันนะครับ เขาเรียกอะไรทำให้มันเหมือนกันอ่ะ อ่ะ อย่างเช่น ผมใส่อย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับทุกคนมันจะมีสติกเกอร์ที่เขียนว่าดากูนสีส้มๆนะครับ ทั้งสี่มุมนะ ก็คือจะเป็นตรงปีกตรงนี้นะครับ สี่มุม แต่ว่าตรงนี้สติกเกอร์ตรงนี้มันจะมีให้เลือกเป็นสีน้ำเงินอีกอันหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าผมเลือกที่เป็นสีส้ม เพราะว่าให้มันล้อเลียนกับอันนี้นะครับ แล้วก็ตรง ตรงตรง driver เห็นไหม ก็จะเขียนว่าดากูนนะครับ มันก็จะเหมือนกับตรงนี้นะ แล้วก็ตรงตรงนี้ ตรงตรง bottom ล่างสุดตรงนี้นะครับ ก็จะเหมือนสีน้ำเงินเหมือนกันเด๊ะๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารวมร่างน้องๆเขาดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอซูมเอานะ เอ๊ะก็รวมเลยแล้วกันนะครับอ๋อยังไม่รวมสิ จริงๆเราต้องไปชั่งก่อนใช่ปะเออเกือบลืมเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่านะครับปะก่อนไปชั่งน้ำหนักเจ้า dragoon v2 นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ลองใส่ arm สีแดง arm หกสีแดงกับตัวไซโคนแรกนารุกกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ตัวถ้าเป็น อ่าอะไรนะ Dancer v2 ใช่ไหม มันจะให้ อาร์มสีม่วงมานะครับ อาร์ม อาร์มสีม่วงเพื่อเอาไปใส่กับ ตัว บาฮามุตนะครับ รอบาฮามุต อันนี้ก็เลยให้มาเป็นสีนี้ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเอามาใส่แล้ว มันจะเข้าหรือเปล่าเห็นไหมผมลองเทียบเทียบดูแล้วมันแปลกๆ หรือว่าอันนี้มันจะเป็นของ แรนารุกสีเทาสีแดงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันแล้วนะครับ อืม ชึบ นี่นะครับ อันนี้เป็น อาร์มหกอันเดิมนะครับ นี่สีแดงเหมือนกันเด้ สีแดงกับสี สีเหล็ก สีเงินนะครับ เราลองเปลี่ยนดูเลย ชึบ คือตอนที่เป็นรอบาฮามุตใส่เหล็กม่วงแล้วมันเข้าเว้ย แต่เนี่ย <laughs> เห็นป่ะ มันดูแหม่งๆไหม มันคือมันแดงๆยังไงไม่รู้อ่ะ เขาให้มาใช้กับตัวไหน มีใครรู้ไหม นี่ เห็นป่ะ มันไม่ค่อยเข้าเนาะ อืม แต่ก็นั่นแหละ ใส่ให้ดู เผื่อว่าใครจะเอาไปใช้เหมือนกันนะครับ ใครชอบแบบนี้ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะใส่อาร์มศูนย์ เอ้ย อาร์มหกตัวเดิม หรือว่าเปลี่ยนก็ได้ หรือว่าจะเอาอาร์มสีแดงเนี่ย ไปใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักเจ้า Dragoon V2 ดีกว่าครับไปโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชั่งจากที่เราไม่ใช้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คืออาร์ม หกสีแดงที่เราไปลอง test ไปลองใส่กับไซโคลนและนารุกเมื่อกี้มานะครับ สิบสาม กรัมครับผม ต่อไปจะเป็น layer ของ Dragoon V2 สิบห้า กรัมครับ แต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า <laughs> ทำไมรู้สึกว่าไอ้นี่มันหนัก ไอ้สีแดงนี่มันหนักกว่าวะ <laughs> โอเค แล้วก็ต่อไปเป็น เหล็กเวลนะครับ สามสิบ กรัมครับ สุดท้ายก็เป็น Exist Dash นะครับผม เจ็ด กรัมครับ โอเค เดี๋ยวเรามารวมเจ้า Dragoon V2 แล้วก็ลองชั่งน้ำหนักเขาดูนะครับว่า ตัวเขาเนี่ยหนักเท่าไหร่นะ แน่นอนนะครับว่า Exceed เป็น driver สาย Attack นะครับ ตัวมังกรฟ้าตัวนี้ก็น่าจะเป็นสาย Attack แล้วก็ มังกรฟ้าทุกตัวนะครับ เป็น Beyblade หมุนซ้ายเด้อ ห้าสิบสอง กรัมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง run test เขาดูดีกว่าปะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง run test เจ้า Dragoon V2 Wheel Xceed กันสักหน่อยดีกว่านะครับ ก็เป็นสาย Attack โน่ก็จะวิ่งพลาดๆหน่อยแล้วกันนะครับ รอบเพราะจำต่ำต่ำหน่อยนะ แต่ Exceed ตัวนี้ยังดีกว่าตัว Hyperion นะครับ Hyperion ของผมเนี่ยก็คือชูลงไปปุ๊บมันจะวิ่งกระแทกข้างๆเว้ย จะหมดแล้วนะครับ อีกนิดนึงก็จะร่วงแล้ว ตั้งได้แน่ๆเลย นั่นไง ตั้งได้จริงด้วย โอเคครับ สายมังกรฟ้านะครับ คอมเมนต์รายงานตัวกันหน่อยสิครับ ผมเองก็เป็นสายมังกรฟ้าเหมือนกันนะครับ เป็นเมนมังกรฟ้าเลยตอนเด็กๆก็คือชอบมังกรฟ้าเป็นอันดับแรกเลยนะครับ อืม แล้วก็ ตอนนี้ Random Booster ยี่สิบห้าของผมก็น่าจะเหลือตัวเดียวละก็คือไซโคนไดนาลุกสีแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้มือสองมาซะก่อนนะ ถ้าได้มือสองมาก็อาจจะไม่ได้เอามารีวิวนะครับผม อืม ตัวนี้ก็สวยมากๆ สวยแบบสวยถูกใจที่สุดเลย สวยกว่า ผมชอบตัวนี้มากกว่า อ่า Dancer V2 อีกนะ จริงๆชอบตัวนี้มากกว่านะครับ ก็เนี่ยเทียบให้เห็นเลยว่าของเก่าเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ อืม ตัวเล็กกว่าเยอะด้วยนะ นี่เล็กกว่า เล็กกว่าตัว Burst ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Dancer V2 ทุกคนจะดูคลิปรีวิวไปแล้วใช่ไหม อันนั้นอะไซส์มันพอๆกันเลยเว้ย แต่แค่ความหนามันต่างกัน แต่อันเนี้ยตัว Burst ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับผม โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดติดตามช่อง This is a Toy ไว้แล้วกันนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามฝากดูฝากชมด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ